สวัสดีค่ะ วันนี้เจนก็อยู่ที่อุบลราชธานีนะคะ ที่บ้านนาคายอำเภอตาลสุม มาทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมกับคุณอาและพี่การ์ตูน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ อันนี้คืออ่าเป็นที่ที่เขาที่ท่านอาวาสใช่ไหมคะ
อืม
จะสร้างเป็นศาลาปฏิบัติธรรม คือแบบทางที่เข้ามาก็แบบลึกมากจากถนนใหญ่ เข้ามาถึงนี่แบบลึกมาก <laughs> ลึกมาก
พื้นที่นี้น่าจะเป็นตรงที่ผ้าสีเหลืองๆล้อมไว้อยู่นะจุดน่า
ใช่ค่ะแต่ถ้าถ้าถ้าเขาจะทำเขาก็จะแบบ อันนี้มันใหญ่มากเลยนะคะ ตั้งแต่นี่นู่น
อืมใช่
ใหญ่มาก แล้วถ้าจะทำก็น่าจะแบบเคลียร์อันนี้ออกให้หมดนะเนาะ ให้แบบมันโล่งแล้วแบบถึงจะทำโหมันใหญ่มากเลยนะแบบ ใหญ่มาก
นี่ตอนนี้ก็คือเพิ่งห้องน้ำเพิ่งสร้างเสร็จ เพิ่งในห้องน้ำสร้างเสร็จไปก่อน พื้นที่ศาลายังยังว่างเปล่าก็เลย การ์ตูน
อืมถ้าทำเสร็จมันก็จะอาจจะแบบดีกว่านี้
นันทนิชา
เพราะว่ารอบๆก็จะเป็นแบบ อ่า
ป่าข้าวทุ่งข้าว
ก็หน้าเออป่าข้าวทุ่งข้าว
วันนี้คุณการ์ตูนมาทำอะไรคะ
วันนี้มาวางศิลาฤกษ์ค่ะ เพื่อจะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่นี่ค่ะ ที่อุบล
อืมที่อุบลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็น
พิธีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ที่ที่เป็นพื้นที่โล่งๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เราจะสร้างตรงนี้เลยทั้งหมดเลยเพื่อให้ชาวบ้านได้มีได้มาปฏิบัติธรรม หรือว่านักศึกษาภาครัฐหน่วยงานต่างๆ ก็สามารถมาใช้สถานที่นี้ปฏิบัติธรรมได้เพราะว่าอยู่แบบเหมือนกลางป่าเขา
อืมที่จริงตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นพื้นที่ว่างหรือเป็นที่นาหรือเป็นอะไรคะตรงเนี้ย
ค่ะ เป็นที่เป็นที่ในศูนย์ปฏิบัติธรรมอ่ะเป็นที่ว่างอยู่ ที่ชาวบ้านบริจาค
อืม
ถวายให้กับทางวัดค่ะ
อืม อืมแล้วนี่เป็นลักษณะเป็นวัดมีโบสถ์มีอะไรพวกนี้ป่ะหรือมีพระจำหรือเปล่าคะ
มีค่ะ มีพระ
มีพระจำอยู่
มีพระ มีเณร มีเจ้าอาวาส แต่ว่าจะเป็นพระสายพระป่า แล้วก็เป็นพระสายเทศปฏิบัติค่ะ
อืมอันนี้ใช้เวลาสร้างนานไหมคะช่างกว่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ทุนว่าน่าจะมีปีสองปี
อื
ได้
มแล้วเมื่อเช้านี้ก็มีทานพิธีเห็นคุณ
บวงสรวง
คุณเชียร์ก็มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มาร่วมบวงสรวงด้วยกัน เพื่อจะวางศิลาฤกษ์ลงไป
อืม
วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีมาก
อ่าฮะ
แล้วหลังจากวันนี้เราก็จะเริ่มและเริ่มคุยกับช่างต่างๆ เริ่มวางแผนโครงสร้างออกแบบ
อือฮึ
ก่อนที่เราจะสร้างอันนี้เราก็สร้างห้องน้ำไว้สำหรับคนที่มาปฏิบัติธรรมแล้วค่ะ แล้วก็เคยมาสร้าง
อืม
โอ้ยเยอะหลายที่ สร้างเมรุ
อืม
สร้างหอระฆัง
เป็นห้องน้ำใช่ไหมคะที่สร้างอื ตอนนี้ก็ยังว่างเปล่าอยู่
ห้องน้ำก็จะเป็นตูนกับเพื่อนๆ
อืม
ช่วยกันร่วมบุญมาสร้างกันคนละห้องคนละห้องคนละห้อง
อ๋อที่สร้างไป ค่ะตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ก็ยังว่างๆอยู่นะคะก็คงใช้เวลาอีกประมาณสองปีหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
ใช
ทุ่กคนจะร่วมอนุโมทนาสาธุและชาวบ้านจะช่วยกัน
ภาพที่เห็นนี้ก็จะเป็นพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อจะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมค่ะ หลังจากเสร็จพิธีแล้ว พี่การ์ตูนพี่เชียร์ก็ได้แจกอุปกรณ์การเรียนและขนมให้น้องๆเด็กนักเรียนในเขตตำบลนาคาย ซึ่งน้องๆก็น่ารักกันมากเลยค่ะ หลังจากใช้เวลาในการสร้างเกือบ สอง ปี ตอนนี้ศาลาปฏิบัติธรรมก็ได้เสร็จสมบูรณ์ลงแล้ว สวยงามมากๆเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ จากวันที่เจนไปดูยังเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่เลย แต่ด้วยแรงบุญของผู้มีจิตศรัทธาทำให้ศาลาเสร็จสมบูรณ์ลงได้ เจนก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ